ควาย2 speed ขึ้นมาควาย5โอ้สะใจดีเว้ย สวัสดีค่ะ อยู่กับ LSM99HOT Gaming นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ค่าย Play Star มีเกมใหม่ล่าสุดเลยมาแนะนำ ก็มีหลายเกมโผล่ขึ้นมาเหมือนกันเนาะ มันจะเป็นเกม Arcade เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นเกมที่ชื่อว่า Running Buffalo กันก่อน เรียกภาษาไทยก็เป็นเกมประเพณีวิ่งควายนะคะ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆใครเคยเล่นเกมม้าแข่งประมาณนี้เหมือนกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นการสอนวิธีเล่นนะคะ วิธีวางเดิมพันอะไรแบบนี้ เขาก็จะบอกอยู่ที่หน้าแรกเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันก่อน วันนี้เราเอา เงินมาทั้งหมด 500 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะ test กันก่อนเลย ว่าเราจะเลือกตัวไหน ก็คือจะเลือกควายนั่นเอง อันนี้เรากด 1 กับ 2 ไป เราก็สามารถเดิมพันขั้นต่ำได้เลย 1 บาทนะคะ หรือว่าใครจะแบบ 10 ร้อยก็ได้ก็เลือกตัว bet อะด้านล่างเลย อันนี้แอดมินก็เป็น 1 2 2 5 แล้วก็ 4 6 นะคะ พอกดเริ่มปุ๊บเนี่ยควายก็จะวิ่ง <laughs> ควายก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ให้ควายเก็บด้วยนะทำเป็นเล่น ฮาดีฮาดี ใครแบบอยากลองสุ่มเพลินๆแบบเนี้ยก็ได้ แต่เกมเนี้ยจะบอกว่าสายป่านต้องยาวนิดนึง เพราะว่าเราต้องสุ่มเลือกหลายๆตัว ลองจับคู่กันดูเนาะ โอเค เมื่อกี้ควายก็เข้าวินไปละ เดี๋ยวเราจะ วาง100เลย แล้วยอดแป๊บนึงนางยอดเงินมันค้างอยู่แล้วงง ยกเลิก อ๋อ โอเค ถ้ากดยกเลิกอะค่ะ ตัว bet มันก็จะ reset ใหม่หมดเลย เราก็สามารถกดเลือกได้หมด ตอนนี้ 4-5 ค่ะ 4-5 ลงไป100ตัวคูณก็จะคูณอยู่ข้างล่างนะคะ เหมือนพอแบบคูณเยอะๆอะ โอกาสที่ควายมันจะวิ่งเข้าเส้นชัยเนี่ย มันก็จะแบบต่ำกว่าอะไรอย่างนี้ มาเชียร์กัน 1 5 2 5 4 5 นะคะ ควาย 5 นี่คือแบบ ไอ้นี่มาก โอ้ ควาย 5 แซงไหม ไม่ <laughs> ได้ 3 กับ 4 โอเค ชนะมา 200 แต่วางเดิมพันไป 300 เนาะ ก็ขาดทุน <laughs> เท่านั้นเอง โอเค ใครอยาก reset ใหม่ก็กดยกเลิกไปก่อน วางควาย 3 6 ตัวนี้คูณ 110 เลยนะคะ โอกาสที่ควาย 3 กับ 6 เข้าก็อาจจะน้อยน้อยมากๆ เพราะมันคูณเยอะ 1 กับ 4 ก็อาจจะเข้าเยอะหน่อยอะไรแบบเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าวัดจากอะไร อยากให้ควายวิ่งก็กดเริ่มค่ะ อันนี้มาเล่นให้ดูสนุกสนุกนะ ยังไม่มีเทคนิคอะไรมากมาย ถ้าใครเคยแบบเล่นเกมแข่งม้าแข่งอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะคุ้นเคยกับเกมแบบนี้อยู่แล้ว ก็มาลองเล่นดูกันได้ ดวงล้วนๆ ดวงล้วนๆ 4 5 ไม่มีเลย เสียใจ มาอีก ตอนนี้เหลือ112 บาทตายละ ยอดเงินไม่เพียงพอนะคะ เดี๋ยวกดยกเลิกก่อนแป๊บนึง โอเค กดไปแล้ว อันนี้ฝากความหวังไว้ที่ควาย2กับ5นะคะ จบคือจบ จบคือเสีย เอาควาย5วิ่งลูก ควาย2จะแซงแล้ว ควาย2จะแซงแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไป โอ้โห อยู่ดีควาย3ก็ speed ควาย2 speed ขึ้นมา ควาย5โอ้ สะใจดีเว้ย โอเค จบเกมค่ะ ควาย2กับควาย4เข้าโดยการฉิวเฉียดไปนิดเดียว พอกันแค่นี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่กับเกมของ Playstar นะคะ จะมาเล่นเกมไหนให้ดูก็ฝากติดตามกันด้วย วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ